สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ถ้าทุกท่านติดตามข่าวสารจากช่องนี้มาต่อเนื่องนะครับ ผมขอแจ้งว่าวันนี้ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับ จะเป็นเรื่องที่ผมได้เคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะขอมาเน้นย้ำในประเด็นสำคัญครับ เนื่องจากว่ายังมีหลายๆท่านที่ยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการสมัครมาตรา สี่สิบ สำหรับผู้ที่ตอนนี้นะครับ สาม จังหวัดบวก สิบหก จังหวัดหลัง ถ้าหากว่าต้องการได้รับเงินเยียวยาและยังไม่ได้อยู่ในประกันสังคม สามารถสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ซึ่งเป็นอาชีพอิสระได้ นะครับ ซึ่ง หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่า เกรงว่าถ้าหากว่าสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้ว จะถูกตัดสิทธิ์บัตรทองนะครับ แล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะครับ ต้องขอตอบในคลิปนี้ ซ้ำชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าไม่กระทบสิทธิ์ทั้งบัตรทองและบัตรสวัสดิการแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งทางประกันสังคมได้ออกมายืนยันนะครับหลายครั้งแล้ว แล้วก็มีการจะดำเนินคดีกับผู้ที่ปล่อยข่าวดังกล่าวด้วยนะครับ ถือเป็นข่าวปลอมที่สร้างความสับสน และอาจจะทำให้หลายๆท่าน พลาดสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ต้องขอ ชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าการทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นั้น ไม่ทับซ้อนกับบัตรทองแน่นอนนะครับ เพราะว่าประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นั้นจะมีสิทธิประโยชน์เมื่อท่านเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล สิ่งที่ท่านจะได้จากมาตรา สี่สิบ คือเงินชดเชยการขาดรายได้ ไม่ใช่ค่ารักษาพยาบาลนะครับ ฉะนั้นมาตรา สี่สิบ ไม่ได้เบิกค่ารักษาพยาบาลให้ท่าน ท่านต้องใช้การเบิกค่ารักษาพยาบาลเดิมที่ท่านมีอยู่ ถ้าหากว่าท่านใช้สิทธิ์บัตรทองก็ใช้สิทธิ์บัตรทองไป หรือถ้าหากว่าท่านใช้สิทธิ์อื่นๆในการรักษาพยาบาลก็ใช้สิทธิ์เดิมของท่านไป ฉะนั้นแล้ว มาตรา สี่สิบ ไม่ได้มากระทบสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลแต่อย่างใด ท่านต้องใช้สิทธิ์ที่ท่านมีอยู่ดั้งเดิมนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ บัตรสวัสดิการก็เป็นคนละเรื่องกันนะครับกับมาตรา สี่สิบ ไม่มีสิทธิประโยชน์ใดที่มาทับซ้อนกัน หรือจะมากระทบหรือหักล้างกันได้นะครับ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจว่านี่คือ อ่าที่ภาครัฐออกมาชี้แจงอย่าง ตรงไปตรงมาที่สุดว่าไม่กระทบทั้งปัจจุบันและอนาคต ฉะนั้นสบายใจได้สำหรับผู้ที่กำลังจะสมัครมาตรา สี่สิบ แล้วกำลังกังวลในประเด็นนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ วันนี้จะสรุปให้ชัดๆเลยนะครับว่าอาชีพใดบ้างนะครับที่จะสมัครมาตรา สี่สิบ ได้นะครับ ก็คืออาชีพอิสระนะครับ ทุกอาชีพนะครับ อาชีพอิสระตัดสินอย่างไรนะครับ อาชีพอิสระนั้นก็คือท่านไม่มีนายจ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพอิสระนั่นเอง เช่น เกษตรกรนะครับ ค้าขายนะครับ ค้าขายทุกอย่างนะครับ รับจ้างนะครับ ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นอาชีพอิสระทั้งหมด ตัดสินแค่ว่าไม่มีนายจ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพอิสระนั่นเอง ทุกอาชีพเลยที่ไม่มีนายจ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพอิสระสามารถสมัครมาตรา สี่สิบ ได้นั่นเองนะครับ เอาละครับ ก็ ใน ในคลิปนี้ก็จะขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สาม จังหวัดที่ยังสมัครมาตรา สี่สิบ แล้วจะ ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาททันนะครับ ก็คือ สาม จังหวัดบวก สิบหก จังหวัดหลัง ซึ่ง สาม จังหวัดก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยานะครับ และอีก สิบหก จังหวัดหลังก็คือกาญจนบุรีนะครับ ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองนะครับ สาม จังหวัดบวก สิบหก จังหวัดนี้รวมเป็น สิบเก้า จังหวัดนะครับ ยังสมัครมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ของท่านทันนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ เมื่อท่านสมัครแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้คือท่านก็จะเป็นสมาชิกประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ หลังจากนี้ท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่คุ้มครองในมาตรา สี่สิบ และท่านก็ต้องส่งเงิน ประจำงวดเดือนละครั้งไปเรื่อยๆ ถือว่าท่านเป็นสมาชิกประกันสังคมแล้ว และความคุ้มครองก็จะ ก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ ในรอบนี้การสมัครในครั้งนี้ก็จะทำให้ท่านได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทด้วย นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านอยู่ใน สาม จังหวัดแรกนะครับ ซึ่ง ผมได้เคยแจ้งไว้แล้วว่ามติครม.สาม สิงหานั้น ได้ระบุไว้ว่า สิบสาม จังหวัด ซึ่งประกอบด้วย สิบ บวก สาม นั้น จะมีการจ่ายเยียวยามาตรา สี่สิบ ถึง สอง เดือนนะครับ ก็คือ ห้าพัน บาทในรอบนี้ แล้วเดี๋ยวมีรอบหน้าด้วยนะครับ และ สิบหก จังหวัดหลังจะเป็นการเยียวยา ห้าพัน บาทรอบเดียวนะครับ ฉะนั้นแล้ว ท่านจะได้รับเงินเยียวยาในรอบนี้นะครับ ห้าพัน บาท ในฐานะที่ท่านเป็นสมาชิกประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ ที่สมัครภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานั่นเองนะครับ เอาละครับ ก็ในคลิปนี้จริงๆหลักๆจะมาเน้นย้ำในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการที่มีข้อกังวลว่าการสมัครมาตรา สี่สิบ นั้นจะไปตัดสิทธิ์นะครับ ในเรื่องของบัตรทองแล้วก็บัตรสวัสดิการนะครับ ซึ่งไม่เป็นความจริงและเป็นข่าวปลอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครนะครับยัง ไม่ได้ดูคลิปก่อน ก็จะสรุปวันโอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะเข้าสู่กำหนดการโอนเงิน ก็จะไปตั้งต้นกันที่ ตามปฏิทินเลยนะครับ เริ่มที่ สิบหก สิงหาก่อน สิบหก สิงหาไม่ใช่วันโอนเงินแต่เป็นวันที่ทุกๆท่านที่ตรวจสอบสิทธิ์ในประกันสังคมนะครับทุกมาตรา ทุกจังหวัดนะครับยี่สิบเก้า จังหวัดใครตรวจแล้วยังไม่ผ่าน สิบหก สิงหาให้เข้ามาอีกรอบหนึ่งจะมีการอัปเดตข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นนะครับยี่สิบ สิงหาเป็นการจ่าย สองพันห้าร้อย บาทให้กับ มาตรา สามสิบสาม เก้า กิจการใน สิบหก จังหวัดหลังนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาไปก็เป็น ยี่สิบสาม สิงหา สำหรับ มาตรา สามสิบเก้า นะครับที่จะมีการจ่ายให้กับ มาตรา สามสิบเก้า ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ และหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามวันนี้จะเป็นการจ่ายมาตรา สี่สิบ นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ และหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นการจ่ายมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ รวมกันใน สิบหก จังหวัดหลังนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายสำหรับมาตรา สี่สิบ ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับกำหนดการการจ่ายเงินนะครับมาตรา สี่สิบ ที่ผมแจ้งไปนะครับทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับเมื่อสักครู่นี้ในเดือนสิงหานั้นจะเป็นการจ่ายสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกอยู่ก่อนเดือนสิงหาฉะนั้นผู้ที่สมัครใหม่ที่ผมเพิ่งแจ้งไปสามบวกสิบหก จังหวัดที่สมัครในเดือนสิงหาคมนี้ที่ยังมีเวลาถึงภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานั้น การจ่ายจะเป็นอีกรอบหนึ่งซึ่งคาดว่าก็จะขยับไปในเดือนกันยานะครับฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านทำความเข้าใจตรงกันว่าผู้สมัครมาตรา สี่สิบ ใหม่ในเดือนสิงหาจะยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ในเดือนนี้นะครับคาดว่าก็จะต้องเลื่อนไปเป็นรอบถัดไปก็คือประมาณในเดือนกันยานั่นเองนะครับไทม์ไลน์ก็จริงๆแจ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วไปครั้งหนึ่งแล้วก็ทบทวนพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ส่วนการเยียวยานะครับกี่เดือนนั้นก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสิบสาม จังหวัดแรกได้ สอง เดือน สิบหก จังหวัดหลังได้ หนึ่ง เดือนถามว่า หลักการนี้มาจากไหนก็มติครม.สาม สิงหานะครับซึ่งจะเห็นว่านะครับ ทางข่าวสารมาตรการภาครัฐที่ออกมาจะยังไม่ค่อยพูดถึงการเยียวยารอบที่สองเพราะว่าเขาก็จะเคลียร์รอบแรกให้เรียบร้อยก่อนแล้ว ความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็กำลังทำเรื่องขอในรอบที่สองอยู่รอบที่สองก็คือสิบสามจังหวัดแรกจะต้องได้ทุกมาตราเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับคือมาตราสามสิบสาม นะครับได้ สองพันห้าร้อย ในเดือนนี้ ก็ต้องได้ สองพันห้าร้อย อีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้า มาตราสามเก้า สี่สิบได้ ห้าพัน ในเดือนที่ไปแล้วก็จะต้องได้ ห้าพัน ในเดือนหน้าด้วยสำหรับสิบสามจังหวัดแรกเท่านั้นส่วนสิบหกจังหวัดหลัง ยังไม่มีการพูดถึงว่าจะมีการเยียวยาเพิ่มเติมหรือไม่ล่าสุดก็คือหนึ่งเดือนก่อนส่วนกำหนดวันจ่ายในรอบที่สองที่จะไปในเดือนกันยานั้นยังไม่ได้มีการกำหนดไว้นะครับก็จะทุกอย่างก็จะยังอยู่ในขอบเขตของเดือนสิงหาอยู่นะครับก็ขอ ชี้แจงในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารเพิ่มเติม ก็จะนำมาแจ้ง ให้ทราบนะครับในคลิปต่อไปนะครับ